ผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดยะลาเตรียมรับเงินเยียวยา 9,000 บาทไม่เกิน 7 มกราคมที่จะถึงนี้ครับ ความคืบหน้าการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทตามมติคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดยะลา ล่าสุดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ได้เผยผลการประชุมพิจารณาเงินครัวเรือน 9,000 ครั้งที่ 1 วันที่ 27 ธันวาคม 2567 จำนวน 7 อำเภอ 6,450 ครัวเรือน เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 58 ล้าน 50,000 บาท แบ่งเป็นอำเภอเมืองยะลา 3,165 ครัวเรือน อำเภอเบตง 73 ครัวเรือน อำเภอทานโต 219 ครัวเรือน อำเภอกรงปีนัง 685 ครัวเรือน อำเภอยะหา 771 ครัวเรือน อำเภอบันนังสตา 275 ครัวเรือน อำเภอรามัน 1,262 ครัวเรือน ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้พิจารณาตรวจสอบความถูกต้อง และส่งให้ธนาคารออมสินดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์สำหรับการพิจารณาครั้งที่ 1 จำนวน 6,540 ครัวเรือน คาดว่าธนาคารออมสินสามารถโอนเงินให้ได้ไม่เกินวันที่ 7 มกราคมนี้ครับ